สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล หวยลาวพัฒนาของวันที่ 9 สิงหาคม 2567 นะครับผม เช่นเคยครับก็เป็นการปล่อยต่องวดของช่องเลขนาคราชต่อเลยเหมือนกันครับผมของวันที่ 12 วันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคม สิงหาคม 2567 นะครับผม ก่อนที่ไปดูตัวเลขผลสรุปกัน แล้วก็มาดูตัวเลขชุดใหม่นะครับ เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม ขอทุกท่านรวย รวย รวย รวยครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ เราก็มาทวนกันก่อนนะครับว่านะครับ เลขราชเข้าตัวใดบ้างนะครับผมของงวดวันที่ 9 สิงหาคม 2567 นะครับ EP 1 ครับผมเลขราชให้เด่นไปที่ 8 นะครับ เด่นที่ 8 นะครับ ชนไว้มี 82 80 20 นะครับผม นะครับ ล่างออก 84 ผลที่ออกนะครับผม 50 84 31นะครับ เข้ารูด 8 นะครับล่าง แล้วก็ชุดนะครับผม ชุดบนกันล่างเข้า 84 นะล่าง เข้าตรงนี้นะครับ ชุดที่มันชนกันนะครับผม ชุดเน้นนะครับ จับไม่เข้านะครับ 82 80 20 ไม่เข้านะ ก็มาเข้าชุดนี้นะครับ เข้าล่าง นะครับ นี่ครับผมมาเข้าชุดนี้นะครับ สูตรชุดบนกันล่างนะครับ เข้า 48 84 นะครับผมนะครับ เข้าล่างนะครับผม นะครับ ครับผม สูตรนี้ก็จะดึงมาใช้งานในวันที่12เหมือนกันนะครับผม ก็เข้าเป็นงวดที่1 2 3 4 5 5งวดติดนะครับ ก็นะครับ เข้าล่างมา2งวดเข้าบน3งวดนะครับสูตรนี้ มาดู EP 2ครับ EP 2เลขราชปล่อยอะไรนะครับ EP 2นะครับผม นะครับเลขราชทำไว้ แจกสูตรไป2สูตรนะครับ สูตร2สูตรนี้หลุดนะครับแต่เข้าตัว นะครับ เข้าแต่ตัวรูดนะครับ จับตัวเจาะไม่ได้นะครับ ตัวเจาะจับไม่ได้นะครับ ก็เท่ากับว่าเข้าไปแค่ล่างนะครับผม84นะครับได้ล่าง84นะครับ ของวันที่9นะครับในสูตรของเลขนาคราชนะครับ เข้าล่าง84นะครับ มาดูครับผมของวันที่12เลขราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ เลขราชทำไว้2สูตรนะครับมีสูตร นะครับ ล่างกันบนนะครับ เน้นล่างกันบนนะครับ แล้วก็สูตรบนล่างนะครับสรุปให้เลยนะครับผม เลขราชวันที่นะครับลาวพัฒนาวันที่12สิงหาคม2567เด่นนะครับผมเด่นรูด4กับ2นะครับ4กับ2หลัก10นะครับผมเลขราชวางไว้0147นะครับ0147หลักหน่วยนะครับ ตรงนี้เน้นไปที่ล่างนะครับกันบนนะครับสูตรนี้นะครับผมที่ทำให้ดูนะครับล่างกันบน นะครับ หน่วยคือ632นะครับผม นะครับ จับคู่กันแล้วนะครับจับคู่กันแล้วได้ทั้งหมดอยู่12คู่นะครับผม12คู่ ก็มี06นะครับ03 02 16 13 12 46 43 42 76 73 72นะครับผม เลขขนาดเน้นไปที่2ตัวนี้นะครับผม2ตัวนี้ เพราะนั้นมันก็เลยได้คู่เจาะนะครับเลขขนาดคัดมาให้4คู่นะครับ ก็คือนี่ครับแต่เรามาดูตัวกันก่อนนะครับอันนี้คือเอาสูตรเต็มมาให้ดูเลยนะครับผมนะครับ ตัวกัน40 41 10 26นะครับ ทีนี้สรุปล่างนะครับล่างกันบน ล่างกันบน จับให้4คู่ตามที่ขีดนะครับผม มี02 12 42 72ครับผม นะครับ4คู่นี้นะครับผม ส่วนตัวชอบ42นะครับแต่4คู่นี้คือคัดเน้นให้ได้ตามนี้นะครับผม เน้นล่างนะครับกันบนนะครับเน้นล่างกันบน มาดูครับผม ส่วนบนล่างนะครับสูตรบนล่างนะครับเลขรหัสให้อะไรไว้นะครับ ก็สรุปเลยนะครับผมเพราะว่านะครับ สูตรทั้งหมดนะครับที่แสดงให้ดูเมื่อ ที่นำมาใช้งานวันที่9ที่ผ่านมานะครับ สูตรมันก็ไปเข้าล่างนะครับเข้าล่างเกือบทั้งหมดครับผม ก็เหลือสูตรหลักอยู่3สูตรนะครับที่นะครับผม เข้าบนนะครับแต่ไม่สามารถนำมา เปิดเผยได้นะครับ ก็มาดูครับผม เดี๋ยวจะ ทำอะไรก็ต้องมีหลักฐานนะครับเดี๋ยวทำให้ดู ครับว่ามีหลักฐานจริง นะครับ นะครับ นี่ครับ บนนะครับเข้าไปที่31แล้วก็84นะครับ นี่คือหลักฐานนะครับมองเห็นไหมครับ ก็ใช้เวลายาวค่อนข้างยาวครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 17 งวดนะครับผิดไปงวดหนึ่งนะครับ ผม สูตรมีเยอะครับผมแต่อยู่ที่ว่ามันจะหยิบจับมาแล้ว นำมาเสนอแล้วจะตัวไหนมันจะเข้านะครับ มาดูกันเลยครับผม รูดบนล่างนะครับเลขราชนะครับผมยกจาก เน้นล่างมาตะกี้ด้วยนะครับมาผสมมาอยู่ในบนล่างตรงนี้ กลุ่มนี้นะครับ เพราะนั้นจะเห็นได้ว่า2จะเน้นไปที่ล่างนะครับ2เน้นล่างนะครับ เดี๋ยวเลขราชทำให้ชัดเจนกว่านี้ ล่าง นะครับ บน กันไว้ด้วยนะครับบนล่างนะครับ 3 บน 2 ล่างนะครับ จับคู่วินแล้วนะครับผมคู่วินคู่เจาะนะครับผม จะได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 15 คู่นะครับทั้งชุดบนและชุดล่างนะครับ ก็มีดังนี้ครับ 0 2 1 2 4 2 7 2 6 2 ครับ นะครับผมเพราะนั้นชุดนี้นะครับผม2ก็จะเน้นไปที่ล่างนะครับ ล่างกันบนนะครับผม นะครับส่วนตัวชอบไปที่42กับ72นะครับ ถ้าไม่ชอบก็5คู่นี้นะครับ <coughs> นำไปใช้งานได้ ส่วนบนนะครับบน3นะครับเน้นไปที่3นะครับ เน้นบนนะครับผม กันล่าง นะครับ นี่ครับ ส่วนตัวชอบไปที่83และ93นะครับ53อีกคู่หนึ่งด้วยครับผม 53อีกคู่หนึ่งนะครับ ตัวนี้คือตัวกันนะครับผมจะทำให้ดูก็4นะครับผม4จะเห็นได้ว่ามันอยู่ชุดล่างนะครับ ที่อาจจะนะครับมาคู่กับ2นะครับมาคู่กับ2แล้วก็จะมี0 1นะครับ0มาคู่กับ2เป็นตัวเลขกันตัวนี้ครับ เลขรัดยกมาให้ดูนะครับนี่ครับ เป็นตัวกันนะครับ ก็คือแถว3นี้นะครับผม นะครับผมแถว3นี้ เพราะนั้นจะมีตัวกันของบนด้วยก็คือ43นะครับผมนี่ครับ นะครับให้เน้นไปที่นะครับผม คู่บนข้างบนนี้นะครับผม เพราะนั้นนะครับผม เน้นล่างนะครับเลขลัดนะครับคัดสรรมาให้5ชุดนะครับผม นะครับชอบส่วนตัวคือ42กับ72นะครับ ส่วนเน้นบนนะครับคัดสรรมาให้5ชุดนะครับ ชอบส่วนตัว83 93 53ครับ สรุปครับผมเลขลาดนะครับผมนำมานะครับ บนล่างนะครับสรุปบนล่าง สรุปบนล่างนะครับ ครับบนล่าง นะครับผม5ชุดนะครับบนล่าง ชอบส่วนตัวนะครับชอบมากนะครับ ชอบมากนะครับผม บนล่างอย่างละคู่แล้วกันครับ ก็รอผลครับผมรอผลวันที่12นะครับผม นะครับ เพราะนั้นนะครับผมเลขราชมีที่มาที่ไปของสูตรนะครับผมเพราะนั้น นะครับผม ก็ตั้งแต่งวดวันที่136นะครับ นะครับ นะครับ จะเห็นมันเข้ามานะครับผม นะครับสถิติในการทำ อย่าลืมสร้อยพระ เพราะฉะนั้นนะครับผม นะครับ
เข้าไปก่อนนะครับ
คือที่ เลขราชนะครับผม นะครับ งวดวันที่9ที่ผ่านมาก็จับคู่ได้แค่84ชุดเดียวนะครับผม นะครับเป็นแค่ล่างนะครับผมทั้งที่มันเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่สูตรมันค่อนข้างเยอะครับคำว่าเยอะในที่นี้หมายว่าหลายตัวนะครับ สูตรบนล่างเนี่ยมันจะมีหลายตัวนะครับ ถ้าใช้ทั้งหมดนะครับผม นะครับช่วยคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับผม นะครับมันจะเป็นสูตรเต็มนะครับสูตรเต็มจริงๆนะครับสูตรบนล่างนะครับ จะเห็นได้ตามนี้ครับจะมีทั้งหมด50ชุดนะครับ 50ชุด นะครับสูตรนี้นะครับผม นะครับ50ชุด นะครับผม50ชุด เพราะนั้นถ้าตัวเด่นนะครับตัวเด่นมัน นะครับ ตัวเด่นมันหลุดมันก็จะหลุดจาก50ชุดเจาะนี้ไปเลยนะครับ แต่ถ้านะครับผมถ้าชุดเต็ม นะมันจะเข้าบนล่างทุกครั้งครับผมเข้าบนล่างทุกครั้งนะครับ เพราะนั้นแล้วนะครับผม ในนะครับหลังบ้านนะครับหลังบ้านของเลขราชนะครับ นะครับซึ่งมีไลน์กลุ่มแล้วนะครับผม นะครับ สนใจเข้ากลุ่มฟรีนะครับผม นะครับ ID Line ก็คือ เล็กนัครานะครับเล็กนัครานะครับเป็นของช่องเล็กนัคราเองนะครับผม นะครับ ให้แนวทางนะครับลาวพัฒนา รัฐบาลไทยและฮานอยรวมนะครับ นะครับ พูดคุยกันได้ฉันพี่น้องนะครับผมฉันพี่น้องนะครับ สอบถามได้นะครับผม นะครับแต่ก่อนอื่นต้องขอบอกไว้เลยว่า นะครับ เลขนคราชไม่รู้ว่าตัวใดจะออกนะครับผลของ ตัวเลขใดจะออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนารัฐบาลไทยฮานอยรวมนะครับว่ากันไปตามสูตรเท่านั้นนะครับผม แต่พยายามที่จะเสิร์ฟที่จะคัดสรรนะครับทำแนวทางนะครับที่เป็นประโยชน์ให้กับ FC ทุกท่านนะครับผม นะครับ อย่างลาวพัฒนาวันที่12นี้นะครับผมเลขราชนะครับ ทำแค่ สูตรคลิปนี้นะครับผมคลิปเดียว เพราะเนื่องจากนะครับผม นะครับที่ผ่านมาวันที่9นะครับ สูตรบนนะครับกันล่างนะครับเทไปที่84นะครับ เทไปที่84เยอะมากครับผมนะครับ เพราะนั้นมันเลยง่ายในการทำนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับผม2เลขล่างจะไว้ที่หน่วยนะครับ เพราะนั้นนะครับผม2เนี่ยจะเป็นหลักร้อยนะครับ หลักร้อยนะครับ ครับผม เอาให้ชัดเจนนะครับ ทีนี้ครับผม หลักร้อยนะมาดูในชุดล่างเลขล่างเขียนไว้ขนาดนี้เลยนะครับ มาไม่มาไม่ทราบล่วงหน้าแต่ทำให้ดูให้ FC ได้เห็นว่า นะครับผม หลักร้อยเห็นไหมครับหน่วยล่างนะครับ6 3 2นะครับเน้นไปที่2นะครับเน้นที่2นะครับผม นะครับ นั้น10นะครับผมเนี่ยครับเป็นตัวกันคือ01นะครับผมเนี่ยหลัก4ทั้งหมดที่เป็นตัวกันที่ไม่ได้เอาคัดมา ในช่วงของตัวสรุปนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม นะครับ เนี่ยครับผมที่มาที่ไปนะครับผมเพราะนั้นนะครับผม เห็นไหมครับผม เพราะนั้น2เป็นหลักร้อยนะครับผมเนี่ยจะเป็นที่หน่วย เพราะนั้นนะครับผม4 2 5 3นะครับผม7 2 5 3นะครับ2คู่นี้ครับผม2คู่นี้4 2 4 7นะครับผม นะครับมาจากแถวนี้ เป็นล่างนะครับเน้นล่างกันบน3คู่นี้เป็นบนนะครับผม เขียนชัดเจนเลยครับว่า3เน้นบนกันล่าง2เน้นล่างกันบนนะครับและใช้เลข2เป็นหลักร้อย นะครับ งวดวันที่12สิงหาคมนี้นะครับ ขอให้โดนขอให้มานะครับผม นะครับ ที่เลขราชนะครับผม นะครับออกคลิปเดียวก็เหตุผลก็คือว่านะครับผม สูตรที่ไปเข้า2ล่างนะครับผม นะครับ มันไปเข้า84นะครับ84ล่างค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะนั้นมันง่ายมากเลยครับถ้าสูตรไม่หลุดนะครับ นั่นนะครับผมส่วนที่เป็นเลข ชุดนี้นะครับ ชุดบนนะครับ3นะครับ เห็นไหมครับ เน้นบนกันล่าง3ตัวเดียวนะครับ ก็จะเป็นรูปการนี้นะครับ หลักร้อยนะครับ2 x 3เนี่ยครับผม นะครับผม <coughs> นี่ขีดให้ดูทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผมจะเป็นอย่างนี้ถ้าสูตรไม่หลุดนะครับ <coughs> เลยจับให้ดูนะครับผมจับให้ดู ก็จะเป็น 4253 7253 ประมาณนี้นะครับผมนี่ทำแพทเทิร์นให้ดูนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม นะครับ เอาละครับผมถ้า FC ท่านใดสนใจเข้าไลน์กลุ่มนะครับฟรีนะครับตลอดชีพนะครับฟรีตลอดชีพ นะครับ เล็กนัครานะครับเล็กนัครานะครับ ครับผมท้ายนี้นะครับผม นะครับ ก็ขอทุกท่านมีแต่ความโชคดีนะครับผมมีโชคมีลาภกับช่องเล็กลาดทุกคลิปทุกครั้งนะครับผม นะครับ ขอทุกท่านรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ